สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่3พี่น้องที่รักครับปี 2024 คือปีนี้เนี่ยเราเป็นเพียงการเป็นพยานซึ่งเราก็เข้ามาจนถึงปลายปีแล้ว เรากำลังเรียนรู้ในหัวข้อที่สำคัญที่สุดถ้าคิดจะเกิดผลก็คือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ วันนี้เราจะมาดูกันเกี่ยวกับอพยพบทที่33ข้อ17ถึง19เพื่อจะดูว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยได้รับสิ่งที่โมเสสทูลขอเราเนี่ยแหละเป็น บุคคลที่โมเสสอิจฉาเป็นบุคคลที่ผู้เผยพระวจนะ ทูตสวรรค์เฝ้ารอโอเคเอาละก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้เรียนพระคำขอพ่อทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำเราเป่าประกาศว่าเราขอรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและขอตั้งใจที่จะกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์จะไม่เรียนพระคัมภีร์เป็นความจำแต่ตั้งใจที่จะกระทำ และขอพระวิญญาณของพระเจ้าทรงโปรดเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระ ไม่ว่าผู้หนึ่งผู้ใดเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกกระทำให้สำเร็จแล้วโดยพระราชกิจที่สำเร็จแล้วแห่งการทรงไถ่ของพระเยซู เราขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระทำให้เกิดคำตอบทำให้เกิดการหายโรคทำให้เกิดการปลดหนี้ทำให้เกิดการหลุดพ้นจากสภาพที่ไม่ดีทุกประการ เราขอพระวิญญาณของพระเจ้าปลดปล่อยและเคลื่อนไหวให้พระพรทั้งหมดที่เป็นของเราอยู่แล้วซึ่งอยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณนั้นเกิดขึ้นขอให้การได้เรียนพระคัมภีร์ในวันนี้นั้นทำให้เราก้าวไปข้างหน้าและก้าวขึ้นสูงและชีวิตของเราไม่เหมือนเดิมขอให้เรากลายเป็นกลิ่นหอมและเป็นแสงสะท้อน ส่องทางเพื่อให้คนได้เห็นพระองค์ขอบคุณคุณพ่อครับในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะให้เราดำดิ่งไปที่พระคำแต่ก่อนที่เราจะไปที่ข้อพระคัมภีร์ประจำวันผมอยากจะสรุปให้เราฟังง่ายๆคริสเตียนเนี่ยคือคนที่ได้รับการเจิมด้วยของแท้ก็คือพระวิญญาณอย่างไม่จำกัดและการเจิมดำรงอยู่โอเคพูดง่ายๆคือการเจิมไม่ได้มากขึ้นน้อยลงไม่ได้หายไปไหนแต่เราได้รับตั้งแต่ตอนแรกยืนยันตำแหน่งที่สำคัญที่สุดที่เราเป็นก็คือการเป็นลูกของพระเจ้า แต่การที่เราจะเต็มล้นด้วยความสามารถและฤทธิ์อำนาจไม่ใช่การเจิมแต่จะต้องเป็นการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องที่รักเมื่อเราได้รับพระวิญญาณเนี่ยพระวิญญาณเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในวิญญาณของเราครับ และไม่ว่าจะเนื้อหนังขนาดไหนนะในวิญญาณของคุณเต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณถ้าคุณเชื่อพระเจ้าโอเค ซึ่งสิ่งนี้โรมบทที่8ข้อ9บอกว่าผู้ใดที่ไม่มีพระวิญญาณของพระองค์ก็ไม่ได้เป็นของพระองค์คือพูดง่ายๆคริสเตียนเนี่ยฮะมีพระวิญญาณทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเมื่อเราพูดคำว่าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณนั้นเราหมายถึงพระวิญญาณไม่ได้เพียงแต่อยู่ในวิญญาณแต่อยู่ในร่างกายจิตใจและไหลออกมา พี่น้องที่รักซึ่งนี่แหละเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับเราทุกคน เอเฟซัสบทที่5ข้อ18พูดว่าและอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคนแต่จงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องได้ยินไหมครับจงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแปลว่าพระเจ้าสั่งเราซึ่งหมายถึงว่าเป็นหน้าที่ของเราเป็นคนทำซึ่งหมายถึงว่าเราต้องทำได้ไม่นั้นพระเจ้าจะไม่สั่งเราซึ่งหมายถึงว่านี่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าและมีการจัดเตรียมในส่วนของพระเจ้าเรียบร้อยแล้วมีพระคุณเรียบร้อยแล้ว แล้วอย่างที่ผมบอกในรูปแบบภาษากรีกนั้นแปลว่าจงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณอย่างสม่ำเสมอซึ่งหมายถึงว่าถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้เรากำลังทำบาปและสิ่งนี้หมายความว่าไม่มีความจำเป็นต้องรอคอยพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระเจ้าแต่ขึ้นอยู่กับเราเราสามารถเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้โอเคนี่คือความเข้าใจที่ถูกต้องในเอเฟซัสบทที่5ข้อ18ฉะนั้นพี่น้องที่รักวิธีคนจะต้องถามคือแล้วทำยังไงให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ง่ายที่สุดคือการพูดภาษาแปลกเพราะว่าพระวิญญาณเนี่ยถูกปลดปล่อยในถ้อยคำโอเคพระเยซูบอกในยอห์นบทที่6ข้อ13บอกว่าคำของพระองค์นั้นเป็นวิญญาณและเป็นชีวิตในปฐมกาลบทที่2ข้อ7ขณะที่พระเจ้าทรงปั้นพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดินระบายลมปราณเข้าทางจมูก มนุษย์จึงกลายเป็นผู้มีชีวิตระบายเข้าไปทางจมูกแต่ออกมาจากปากของพระเจ้าฉะนั้นพี่น้องเห็นยัง วิธีการที่เราจะปลดปล่อยพระวิญญาณนั้นก็คือทางปากทางถ้อยคำ โอเคแต่การพูดภาษาแปลกนั้นเป็นวิธีที่ง่ายและเป็นเคล็ดลับเพราะคุณไม่จำเป็นต้องจดจ่อด้วยสิ่งอื่นคุณสามารถทำอะไรอยู่ก็ได้และพูดภาษาแปลกคนที่ไม่พูดภาษาแปลกคือคนที่โดนหลอกแล้วก็ไม่เข้าใจไม่เห็นความสำคัญ ถ้าคุณเห็นความสำคัญคุณจะรู้ว่านี่คือเคล็ดลับที่พระเจ้าซ่อนไว้ในพันธสัญญาเดิมไม่มี แล้วเมื่อคุณได้ศึกษาอย่างจริงๆจังๆคุณจะรู้ว่าภาษาแปลกๆนั้นเป็นอะไรที่ ยอดมากมีผลต่อการฟื้นฟูมีผลต่อการเสริมกำลังมีผลต่อการที่ผู้เชื่อจะหนักแน่นมั่นคงและไม่ถูกหลอกโอเคมีผลต่อการที่คนที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านั้นจะเปี่ยมไปด้วยฤทธิ์ความรักการรู้จักบังคับตนสำหรับ เปโตรเปาโลสำหรับอัครทูตยุคแรก การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และการพูดภาษาแปลกนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดแล้วก็จะต้อง มีประสบการณ์สิ่งนี้ตั้งแต่แรกที่เชื่อ โอเคไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นเมื่อพี่น้องที่ อัครทูตที่กรุงเยรูซาเล็มรู้ว่า พี่น้อง ที่สมาเรียเชื่อเขาส่งเปโตรกับยอห์นไปแล้วเปโตรกับยอห์นก็ไปวางมือเพื่อคนเหล่านี้เต็มด้วยพระวิญญาณโอเคเมื่อพระเจ้าส่งอานาเนียไปหาเปาโลขณะที่ตอนนั้นเขายังไม่ได้เชื่อแต่ว่าพระเยซูปรากฏกับเขาที่ถนนดามัสกัสบอกอย่างชัดเจนเลยว่าเพื่อในที่สุดแล้ว เขาจะ เปาโลจะมองเห็นและเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณแล้วนี่เป็นสาเหตุที่เมื่อเปาโลเจอพี่น้องที่เอเฟซัสเขาถามทันทีเลยว่าเมื่อท่านเชื่อท่านได้รับพระวิญญาณแล้วบอกซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า คำว่าได้รับไม่ได้หมายถึงว่ามีนะแต่หมายถึงว่าคุณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณหรือเปล่าโอเคซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชี้ว่าแท้ที่จริงแล้วคริสเตียนทุกคนควรจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณตั้งแต่เชื่อ และจริงๆรูปแบบในกิจการบทที่2วันเปนเทคอสต์เป็นแบบนั้น ในบ้านนายร้อยโคเนลิอัสเป็นแบบนั้นแต่ถ้าไม่เป็นก็คือพวกอัครทูตจะวางมือเพื่อให้คนเหล่านั้นเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ฉะนั้นพี่น้องรักจงเข้าใจความจริงข้อนี้การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และการพูดภาษาแปลกไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดของชีวิตคริสเตียนเป็นวิธีที่จะทำให้ตัวเองเกิดผลเป็นประสบการณ์อย่างเดียวที่พระเยซูบอกให้พวกอัครทูตรอและพวกอัครทูตนั้นเขาพลิกโลกและได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนซึ่งหมายถึงว่าเหมือนพระเยซูคริสต์เนื่องจากประสบการณ์นี้ประสบการณ์เดียวฉะนั้นจงให้ความสำคัญเชื่อฟังพระเจ้าผมได้ใช้เวลาสอนมานานมากจงเชื่อฟังพูดภาษาแปลกทำจนเป็นนิสัยแล้วในที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าจะไหลออกมาอย่าลืมว่า <laughs> พระวิญญาณคือฤทธิ์อำนาจฤทธิ์อำนาจคือความสามารถเหนือธรรมชาติฉะนั้นการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณก็คือการเต็มล้นด้วยฤทธิ์อำนาจและความสามารถเหนือธรรมชาติเอาล่ะให้เราดำดิ่งไปที่พระคำแต่อย่าลืมนะว่าหน้าที่ของการทำให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้าเป็นหน้าที่ของเราเอาล่ะให้เรามาดูกัน ข้อความหลักของเราแต่ดูขึ้นไปข้างบนก่อนหัวข้อหลักก็คือว่าเราได้รับสิ่งที่โมเสสต้องการเราเนี่ยที่โมเสสอิจฉาเราได้รับในสิ่งที่โมเสสต้องการดูต่อไปอพยพบทที่33ข้อ17พระยาเวห์ตรัสตอบโมเสสว่าสิ่งที่เจ้าขอนั้นเราจะทำให้เพราะเจ้าเป็นที่โปรดปรานในสายตาของเราแล้วและเรารู้จักชื่อของเจ้าพี่น้องที่รักสิ่งที่โมเสสขอเนี่ยเราได้ครับสิ่งที่เจ้าขอพระเจ้าจะทำให้เพราะเจ้าเป็นที่โปรดปรานเราเนี่ยครับเป็นที่โปรดปรานในสายตาของพระเจ้าซึ่งผมบอกแล้วว่าคำว่าโปรดปรานนี้มีรากศัพท์เดียวกันกับพระคุณเราเนี่ยครับได้รับพระคุณเราได้รับสิ่งที่ดีต่างๆฟรีๆทั้งๆที่ไม่สมควรและไม่ใช่เฉพาะช่วงเวลานี้แต่ช่วงเวลาถัดๆไปทั้งหมดโอเคแล้วพระเจ้าบอกโมเสสด้วยว่าพระเจ้ารู้จักชื่อของเราชื่อของเจ้าพระเจ้ารู้จักชื่อของเราพี่น้องที่รักยิ่งกว่านั้นอีกพระเจ้าเขียนชื่อของเราไว้ในฝ่ามือของพระองค์ผมไม่ต้องการลืมและไม่มีทางลืมฉะนั้นจำไว้พี่น้องที่รักเราได้รับในสิ่งที่โมเสสต้องการเราได้รับความโปรดปรานเราได้รับพระคุณพระคุณซ้อนพระคุณโอเคโดยทางพระเยซูคริสต์เราได้รับพระเจ้ารู้จักชื่อของเราซึ่งจริงๆนะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแหละพี่น้องเห็นไหมว่าในพันธสัญญาใหม่จะพูดครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเราจะเป็นประชากรของเจ้าเจ้าจะเป็นเราจะเป็นพระเจ้าของเจ้าเจ้าจะเป็นประชากรเราซึ่งหมายถึงการรู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราครับและที่สำคัญพี่น้องเห็นยังว่าเมื่อเราได้รับความโปรดปรานเมื่อเราได้รับพระคุณเมื่อพระเจ้ารู้จักชื่อของเราแปลว่าสิ่งที่เราขอพระเจ้าให้ มัทธิวบทที่7ข้อ7จงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่านอิสยาห์ก่อนบทสุดท้ายโอเคบทที่65บอกเลยว่าก่อนที่เจ้าจะทูลขอเราจะตอบขณะที่เจ้าทูลขอเราจะฟังพี่น้องนะครับยอห์นบทที่16ข้อ24พระเยซูบอกว่าแม้จนบัดนี้ท่านยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเราจงขอเถิดแล้วจะได้เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเต็มเปี่ยมฉะนั้นอยากได้อะไรทูลขอในนามพระเยซูคริสต์เป็นตัวแทนของพระองค์รู้ว่าคำตอบคือใช่ครับในนามพระเยซูคริสต์ต่อไปข้อ18โมเสสจึงกราบทูลว่าพระเจ้าบอกว่าเพราะว่าเรารู้จักชื่อของเจ้าเจ้าที่โปรดปรานเจ้าขอเราจะตอบโมเสสจึงกราบทูลว่าขอทรงสำแดงพระสิริของพระองค์แก่ข้าพระองค์เถิด นี่คือสิ่งที่โมเสสต้องการโมเสสบอกว่าพระเจ้าทรงสำแดงพระสิริพี่น้องที่รักเดี๋ยวเราจะดูต่อไปว่าพระสิริที่ว่าคืออะไรแต่พี่น้องเห็นยังในพระคัมภีร์ใหม่นะเรารู้ว่า ในยอห์นบทที่11ข้อ40พระเยซูบอกว่าถ้าเชื่อเจ้าได้เห็นความยิ่งใหญ่นั้นแปลผิดนะต้นฉบับคือพระสิริถ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะเห็นพระสิริของพระเจ้าซึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นก็คือพระเจ้าได้เรียกลาซารัสเป็นขึ้นจากความตายฉะนั้นพี่น้องยังพระสิริเกี่ยวข้องกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าฉะนั้นจงเชื่อจงเชื่อเมื่อคุณเชื่อคุณเห็นพระสิริโอเคแล้วก็ใน2โครินธ์บทที่3ข้อ18เนี่ยบอกเราว่าเราเนี่ยไม่มีผ้าคลุมหน้าเราไม่เหมือนโมเสสโมเสสมีผ้าคลุมหน้าเพราะ1ไม่ได้อยู่ในการทรงสถิตตลอดเวลา2กลัวคนจะเห็นพระสิริที่ลดลงแต่เราอยู่ในการทรงสถิตตลอดเวลาและพระสิริไม่ลดลงเราไม่มีผ้าคลุมหน้าจึงแลดูโอเคแลดูพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูคริสต์และตัวเราก็เปลี่ยนไปเป็นเหมือนพระฉายขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณความหมายคือพี่น้องเห็นยังพระเจ้าไม่เพียงแต่ทรงสำแดงพระสิรินะแต่เราเนี่ยในยุคของพันธสัญญาใหม่เราสามารถดูพระสิริของพระเจ้าเมื่อไหร่ก็ได้ พี่น้องก็จะไม่เหมือนโมเสสโมเสสเนี่ยจะเข้าไปจะต้องเข้าไปในการทรงสถิตแล้วก็จะต้องชาร์จแต่เราการทรงสถิตอยู่กับเราพระเจ้าอยู่กับเราอยู่ในเราเราเป็นพระวิหารฉะนั้นพระสิริของพระเจ้าอยู่ในเราเราสามารถชมความงดงามและดูพระสิริของพระเจ้าเมื่อไหร่ก็ได้และยิ่งชมยิ่งเรารู้จักเราก็ยิ่งเปลี่ยนเป็นเหมือนพระองค์ที่สำคัญก็คือใน2โครินธ์บทที่3ข้อ18บอกว่ามองดูพระสิรินั้นในลักษณะภาษากรีกก็คือมองดูเหมือนดูในกระจกพี่น้องเห็นยังในพันธสัญญาเดิมโมเสสเขามองดูพระเจ้าเพื่อจะรู้ว่าพระเจ้าเป็นใครแต่ในพันธสัญญาใหม่เรามองดูพระเจ้าเพื่อจะรู้ว่าเราเป็นใครเพราะว่าเราเหมือนพระองค์ ให้ผมได้ยินเราพูดว่าเราถูกสร้างตามพระฉายฉะนั้นจงมองพระเจ้ามองพระเยซูคริสต์อย่างที่พระองค์เป็นปัจจุบันไม่ใช่ในพระกิตติคุณด้วยนั่นคือในอดีตตอนนั้นพระองค์จำกัดความเป็นพระเจ้าลงเข้าใจไหมครับก็คือผมไม่ใช้ความเป็นพระเจ้าฉะนั้นคุณจะต้องเห็นพระเยซูคริสต์อย่างที่พระองค์เป็นในปัจจุบันยิ่งคุณเห็นเท่าไหร่คุณก็ยิ่งถูกเปลี่ยนในนามพระเยซูคริสต์โอเคเราไม่เพียงแต่เห็นพระสิริแต่สะท้อนพระสิริทำให้คนอื่นเห็นพระเจ้านี่แหละโรมบทที่8ถึงบอกไงว่าปัจจุบันนี้สรรพสิ่งรอคอยการปรากฏตัวของบุตรของพระเจ้าก็คือไม่เพียงแต่เป็นบุตรแต่เดินเหมือนบุตรเดินเหมือนพระเยซูคริสต์สำแดงพระสิริสะท้อนพระสิริ และจริงๆแล้ว พี่น้องที่รักกระบวนการของการเปลี่ยนแปลง ยกขึ้นสู่พระสิรินั้นเกิดขึ้นทันทีที่เราเชื่อข้อ19พระองค์จึงตรัสตอบว่าดูนะเราจะให้ความดีทั้งงามความดีทั้งสิ้นของเราประจักษ์แจ้งต่อหน้าเจ้าพี่น้องเห็นยังฉะนั้นเมื่อโมเสสบอกว่าขอแสดงพระสิริแล้วพระเจ้าบอกว่าเราจะให้ความดีทั้งสิ้นของเราประจักษ์แจ้งต่อหน้าเจ้าแปลว่าคุณลักษณะของพระสิริอย่างหนึ่งคือความดีงามทั้งสิ้นครับ พี่น้องเห็นยังพระสิริคือเรื่องของความดีงามทั้งสิ้นฉะนั้นเราเนี่ยได้รับสิ่งที่โมเสสต้องการเมื่อพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทรงสำแดงพระสิริแปลว่าพระเจ้าจะทรงสำแดงความดีงามทั้งสิ้นให้ประจักษ์แก่ตาเราเราจะเห็นพระคุณของพระเจ้าในแผ่นดินของคนเป็นเราจะเห็นคุณความดีของพระเจ้าทุกอย่างเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำให้สำเร็จโดยพระเยซูคริสต์ต่อไปแล้วบอกว่าเราจะประกาศนามของเรา ประกาศนามของยาเวห์ต่อหน้าเจ้าฉะนั้นพี่น้องครับเรื่องหนึ่งของพระสิริก็คือการที่พระเจ้าประกาศนามของยาเวห์ยาเวห์เนี่ยแปลว่า เราเป็นซึ่งเราเป็นแปลว่าพระเจ้าพอเพียงสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นพี่น้องที่รักคำว่าสำแดงพระสิริก็คือเมื่อพระเจ้าประกาศพระนามก็คือพระเจ้าเป็นอย่างนั้นอะไรก็ตามที่เราขาดที่เราต้องการพระเจ้าพอเพียงเราเป็นซึ่งเราเป็นจำไว้นี่คือหนึ่งลักษณะของการที่พระเจ้าสำแดงพระสิริคือพระเจ้าประกาศพระนามของยาเวห์พระเจ้าพอเพียงสำหรับเราเขาบอกว่าเราจะทรงพระคุณต่อผู้ที่จะทรงพระคุณนี่ไงหนึ่งในลักษณะของพระสิริก็คือสำแดงพระคุณพี่น้องที่รักและเราเนี่ยได้รับพระคุณซ้อนพระคุณโอเคพระคัมภีร์ยอห์นบทที่1ข้อ14บอกว่า ธรรมบัญญัติมาทางโมเสสส่วนพระคุณและความจริงมาทางพระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นยังไม่มีพระคุณในธรรมบัญญัติแต่ในส่วนของเราเรามีพระคุณและมีความจริงธรรมบัญญัติเป็นแค่ เงาของเราเป็นของจริงพี่น้องเห็นยังเราได้รับพระคุณซ้อนพระคุณและได้รับตั้งแต่ทันทีที่เชื่อหรืออาจจะก่อนหน้านั้นอีกแล้วตลอดไปครับฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้แล้วบอกว่าเราจะสำแดงความเมตตาต่อผู้ที่เราจะสำแดงความเมตตาอันนี้เกี่ยวข้องกับพระสิริไงนอกจากพระคุณแล้วก็คือสำแดงความเมตตาพระคุณกับความเมตตานั้นเป็นคนละด้านของเหรียญเดียวกันพระคุณเนี่ยแปลว่าการได้รับในสิ่งที่ไม่สมควรได้รับสิ่งดีต่างๆแต่ความเมตตาก็คือการไม่ได้รับในสิ่งที่สมควรเช่นสมควรถูกตีสมควรถูกพิพากษาสมควรที่พระเจ้าไม่สนใจแต่เราไม่ได้ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังเราได้รับสิ่งที่โมเสสต้องการสิ่งที่โมเสสทูลขอเราต้องการเราเนี่ยเป็นผู้ที่โมเสสอิจฉาเราเป็นผู้ที่โมเสสเฝ้าคอยคนในพันธสัญญาเดิมนั้นอิจฉาเราแล้วอยากจะเห็นเราพี่น้องเห็นยังในวันนี้สิ่งที่ผมบอกแล้วคือว่าสิ่งที่เราได้รับมีอะไรบ้างก็คือเราได้รับความโปรดปรานในสายตาของพระเจ้าเราได้รับพระคุณเรารู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวโอเคซึ่งทำให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานพระเจ้าฟังเมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าตอบซึ่งทำให้ รวมทั้งการที่พระเจ้าสำแดงพระสิริกับเราสำแดงพระสิริก็คือให้คุณความดีประจักษ์ให้เราดำเนินอยู่ในคุณความดีโอเคพระเจ้าประกาศนามว่ายาเวก็คือพระเจ้าพอเพียงสำแดงความยิ่งใหญ่นามทั้งหมดที่พระเจ้าพูดถึงยาเวยิสสียาเวชาลมพระเจ้าประกาศและทำให้ประจักษ์แก่เราในนามพระเยซูคริสต์พระเจ้าทำให้พระคุณประจักษ์แก่เราพระเจ้าสำแดงพระคุณซ้อนพระคุณและพระเจ้าสำแดงความเมตตาไม่เพียงแต่สิ่งดีที่ได้รับแต่สิ่งที่ไม่ดีที่ไม่ได้รับด้วยขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นจงรู้และเข้าใจในเรื่องนี้ว่าเราเป็นผู้ที่โมเสสต้องการฉะนั้นไม่ต้องไปอิจฉาโมเสสไม่ต้องไปอิจฉาคนในพันธสัญญาเดิมไม่ต้องอยากเป็นเหมือนดาวิดจงเป็นเหมือนอย่างที่เราเป็นคือเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์เป็นวิญญาณเดียวกันและสำแดงชีวิตออกมาสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือพี่น้องต้องเรียนรู้ว่าเราได้รับพระวิญญาณก็คือพระเจ้าเองจงพูดภาษาแปลกๆจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและสำแดงพระคุณของพระเจ้าในชีวิตให้ผมได้เราพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่เราก็ไปเราดูมุมซ้ายล่างที่เนี่ยกล่องมุมซ้ายล่างที่เขียนว่า Love Thailand 111เนี่ยแปลตามตัวก็คือรักประเทศไทย111เนี่ยก็หมายรักเหมือนเลข4ก็คือแปลว่าอีกไม่เกิน10ปีก็คือปี2028โอเคมีความสำคัญก็คือครบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยเราตั้งใจที่จะเห็นตัวเลข1ปรากฏขึ้น1 3อย่างหนึ่งแรกมีผู้เชื่อล้านคนตอนนี้เราคิดประมาณ5-6 แสนให้เราทวีคูณหนึ่งที่2มีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ 10,000 คนหนึ่งที่3มีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาล1คนดูแล1คริสตจักรมีสมาชิกประมาณ100คนจบลงที่เรามีคริสเตียน1 ล้านซึ่งเป็นเลขคณิตธรรมดาสามารถทำให้เป็นจริงได้แต่เราจะต้องยึดกิจการบทที่20ข้อ24เป็นปรัชญาประจำชีวิต ไม่มีชีวิตอยู่เพื่อเห็นแก่ตัวแต่มีชีวิตอยู่เพื่อเป็นพยานเพื่อข่าวประเสริฐและเป็นด้วยเนื้อหาคอนเทนต์ที่ถูกต้องก็คือพระคุณของพระเจ้าที่ถูกทำให้สำเร็จแล้วโดยพระเยซูคริสต์มนุษย์ต้องทำสิ่งเดียวคือมารับเอาโดยความเชื่อและก็ต้องเป็นพยาน ถึงข่าวประเสริฐด้วยวิธีการที่ถูกต้องคือไม่เพียงแต่พูดครับเช่นเดียวกันเวลาที่พระเจ้าประกาศพระนามหมายถึงพระเจ้าจะทำสิ่งยืนยันเหล่านั้นพี่น้องเข้าใจไหมครับคำพูดกับการกระทำของพระเจ้าเป็นเรื่องเดียวกันโอเคฉะนั้นเวลาที่เราประกาศข่าวประเสริฐเราจะต้องทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์และนี่เป็นสาเหตุที่เรากำลังเน้นย้ำถึงเรื่องการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าคริสเตียนทุกคนประกาศข่าวประเสริฐได้แต่คริสเตียนที่ประกาศข่าวประเสริฐแล้วมีหมายสำคัญมีการอัศจรรย์ยืนยันซึ่งทำให้คนมาเชื่อจำนวนมากมายคือคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ โอเคจงเข้าใจความจริงข้อนี้ในมาระโกบทที่16พระเจ้าพูดพระเยซูพูดว่ามีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดเห็นยังยอห์นบทที่14ข้อ12พระเยซูบอกว่าผู้ที่เชื่อในพระองค์จะทำกิจเหมือนพระองค์และทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเพราะว่าพระองค์ไปถึงพระบิดากิจที่ว่าก็คือหมายสำคัญไปถึงพระบิดาก็คือเทพระวิญญาณลงมาฉะนั้นตอนนี้เรามีทุกอย่างที่ต้องการสำหรับการเกิดผลสำหรับการพลิกประเทศไทยจงเข้าใจแต่รับผิดชอบในการพูดภาษาแปลกทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วประกาศข่าวประเสริฐเจอคนมีผีสั่งขับผีออกเจอคนป่วยวางมือรักษาโรคในนามพระเยซูคริสต์เขาจะหายเพราะว่าเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณโอเคเมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณคือเราเต็มล้นด้วยฤทธิ์อำนาจจงเข้าใจความจริงข้อนี้ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามาทำสิ่งที่สำคัญมากก็คือรับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อเราหายดีเนี่ยโดยการถูกเฆี่ยนเราทั้งหลายได้รับการรักษาหายหนึ่งเปโตรบอกโอเค ยากอบบอกว่าคำอธิษฐานด้วยความเชื่อจะช่วยผู้ป่วยรอดชีวิตเพราะว่าพระเยซูได้จ่ายราคาไปแล้วพระองค์ได้รักษาโรคมนุษย์ทุกคนไปแล้วโดยการที่พระองค์ได้จ่ายราคาโดยการถูกเฆี่ยน โอเคที่เสาไม้นั้นฉะนั้นเราเป่าประกาศถึงการหายโรคเราเป่าประกาศถึงสุขภาพดีเราเป่าประกาศว่าความเป็นหนุ่มเป็นสาวกลับคืนมาใหม่เราเป่าประกาศว่าร่างกายนี้จงเชื่อฟังเชื้อโรคและสิ่งต่างๆที่ไม่ถูกต้องตามพระทัยจงออกไปวิญญาณชั่วจงออกไปวิญญาณทุพพลภาพจงออกไปเราสั่งให้ร่างกายทั้งหมดจิตใจได้รับการรักษาได้รับการอวยพรวัยหนุ่มวัยสาวกลับคืนมาใหม่ได้รับการอวยพรเราเป่าประกาศว่าน้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเราเพื่อเราจะเป็นพยานที่มีประสิทธิภาพในนามพระเยซูคริสต์อาเมน จงหายโรคจงเป็นปกติพี่น้องลองทำบางอย่างที่ปกติคุณทำไม่ได้เช่นเนื่องจากอาการเจ็บป่วยคุณอาจจะเดินไม่ได้พูดไม่ได้มองไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นคุณหายแล้ว โอเคคุณอาจจะเมื่อยอาจจะตกหมอนลองทำดูคุณหายแล้วยิ่งคุณทำคุณจะพบว่านั่นคือความเชื่อในส่วนคุณคุณหายแล้วในนามพระเยซูคริสต์ฟังนะครับเราไม่ได้ขอพระเจ้ารักษาก่อนที่เราจะทูลขอพระเจ้าได้ตอบพระเจ้าได้ทรงกระทำทุกอย่างให้สำเร็จแล้วโดยพระเยซูคริสต์นี่เป็นสาเหตุที่หนึ่งในประโยคที่พระองค์พูดขณะที่อยู่บนไม้กางเขนคือสำเร็จแล้วเทเทเลสไตพี่น้องที่รักคุณหายแล้วครับสำรวจดูเมื่อคุณพบว่าคุณหายแล้วหรือดีขึ้นเริ่มต้นเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปข้างล่างว่าคุณเคยเป็นอะไรผมเป่าประกาศว่าคุณหายแล้วครับในนามพระเยซูคริสต์ไม่มีสิ่งใดที่สามารถขัดขวางพระนามของพระเยซูคริสต์พระเจ้าไม่สามารถโกหกได้พระองค์ได้ทำให้สำเร็จฉะนั้นผมเป่าประกาศถึงการรักษาไม่ว่าต้นเหตุจะมาจากอะไรโอเคความหดหู่ซึมเศร้าความรู้สึกอยากฆ่าตัวตายจงออกไปโอเคความผิดปกติเนื่องจากฮอร์โมนหรือว่าการฉีดวัคซีนอะไรก็ตามหายทั้งหมดในนามพระเยซูคริสต์พระเยซูพูดสิ่งดีกว่าเรา พระเยซูพูดอะไรพระเยซูถึงการที่บาปเราได้รับการยกทุกอย่างทุกชนิดถ้าคุณเชื่อพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังและเป็นขึ้นคุณรอดแล้วครับความบาปทุกอย่างทุกชนิดของคุณได้รับการยกแล้วโดยพระเยซูคริสต์โอเคจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อ ที่สำคัญคือมั่นใจในการรักษาโรคว่าพระเยซู ได้จัดการกับบาปโดยการตายถูกฝังและเป็นขึ้นเช่นเดียวกันพระองค์จัดการกับโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดอาการผิดปกติทั้งหมดที่เสาไม้ขณะที่พระองค์ถูกเฆี่ยนแล้วไม่เพียงแต่เชื่อเพื่อตัวคนเองแต่เชื่อเพื่อคนอื่นวางมือรักษาโรคทำให้คนหายขับผีออกและประกาศพระกิตติคุณใช้สิ่งนี้เป็นหมายสำคัญ ถึงแม้พวกเขาไม่เชื่อคุณคนเดียวเชื่อเขาก็หาย เช่นเดียวกันผมบอกนะพี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านที่ผมอธิษฐานเผื่อคุณไม่ต้องพยายามเชื่อคุณหายแล้วในนามพระเยซูคริสต์ความเชื่อของผมคนเดียวสามารถรักษาคุณเพราะว่าพระเยซูได้ทรงกระทำสิ่งเหล่านี้ในนามพระเยซูคริสต์ ธรรมชาติของหมายสำคัญก็คือว่าสิ่งที่พระเจ้าทำผ่านผู้เชื่อต่อผู้ไม่เชื่อเพื่อมุ่งหวังไปสู่ความเชื่อฉะนั้นพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันโอเคเข้ามาแล้วก็รับฟังและจำเริญขึ้นตั้งใจเห็นต้องตั้งเวลาสัก10 วันให้เป็นของขวัญสำหรับตัวคนเองในช่วงคริสต์มาสเข้ามาฟังทุกวันและเห็นตัวเองจำเริญขึ้นสุขภาพดีได้รับการอวยพรผมเปล่าประกาศว่าสิ่งที่ดีและการทะลุทะลวงมาถึงคุณอะไรก็ตามที่คุณต้องการและปรารถนาถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกกระทำให้สำเร็จโดยพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ผมเห็นด้วยกับคุณเกิดการทะลุทะลวงเกิดการปลดหนี้ครอบครัวคุณมาเชื่อพระเจ้าลูกหลานคุณรักพระองค์ผมประกาศสิ่งนี้ว่าเกิดการทะลุทะลวงในทุกแง่มุมในชีวิตของคุณถ้าพระเจ้าไม่ได้ห่วงพระบุตรผมก็จะไม่ห่วงทุกอย่างที่พระองค์ได้ให้กับพระบุตรจริงๆแล้วพระบุตรเข้ามาก็คือพร้อมกับทุกอย่างโอเคเอาล่ะให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นสู่เสียงชาลมพระเจ้าพรครับอาเมน